สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดส่งสินค้าไปที่จังหวัดลพบุรีค่ะ คุณพี่สมปองนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้รหัส 49 เลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง งานผ้าไทยกัดลายสวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีพาสเทลเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้ได้เลยคุณพี่คะผืนนี้รหัส 49 ผืนนี้รหัส 49 ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ยังมีให้ชมให้ช็อปอยู่อีก 10 ผืนคุณลูกค้าคะได้อีก 10 ผืนนะคุณลูกค้าคะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย จะนำไปตัดผ้าถุงใช้แค่ผืนเดียวค่ะ จะนำไปตัดกระโปรงสั่งซื้อแค่ผืนเดียวค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ 2 ชิ้นนะ คุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ 2 ชิ้นนะคะพี่ๆจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณพี่สมปองอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดลพบุรีคุณลูกค้าขายินดี แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้เลยนะคะ รับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะ เนื้อผ้าอบนิ่มเรียบร้อย คุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ แบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเฉดสีนี้สวยคลาสสิกมากๆนะคะ จะเป็นเฉดสีม่วงดอกมะเขือ จะเป็นเฉดสีม่วงดอกมะเขือ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ 590 บาท ผืนนี้ 590 บาท คุณลูกค้านะคะ มีเสื้อเฉดสีม่วงอยู่ หรือว่าไม่มีอยากได้ผ้าตัดเสื้อด้วยไหมอยากได้ผ้าตัดเสื้อด้วยวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะ mix and match ใส่กับสีม่วงดอกมะเขือได้เลย ใส่นะคะกับสีม่วงดอกมะเขือได้เลยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้าตัดชุด 990 บาทค่ะ ผ้าตัดชุด 990 บาท คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะได้ผ้านะคะ ผ้าลาย 2 หลาแล้วก็ผ้าพื้นอ่ะอีก 2 หลาโอเคนะคะ คุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้ดูก่อนเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้ดูก่อนนะคะ อย่างเช่น คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นผ้าตัดชุดมากกว่า อยากได้เป็นผ้าตัดชุดก็คือ จะได้รับนะคะ ผ้าสีพื้น 2 หลา ผ้าลาย 2 หลาสามารถนำไปตัดชุดได้เลย คุณลูกค้าอยากตัดทรงไทยเรือนต้น อยากตัดทรงไทยจิตรลดา คุณลูกค้าเลือกตัดได้ตามใจชอบเลย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 เรามีหลากหลายรหัส แล้วก็หลากหลายเฉดสีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้กับทุกๆออเดอร์ด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line มาเพิ่มเพื่อนด้วย QR code นะคะมาเพิ่มเพื่อนด้วย QR code สแกนเข้ามาเลยนะ กดเพิ่มเพื่อนเรียบร้อย อย่าลืมทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย